ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับเกม CS:GO CS:GO นะฮะ ไม่ใช่เกม Minecraft อีกแล้วนะฮะ เออ ก็คือว่าอาจจะทำบ้างนะฮะ Minecraft ก็อ่ะขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ ขอชี้แจงไอเรื่องคลิป Minecraft อี พี ที่สองไม่มีแล้วนะฮะ ใครที่ติดตามอยู่ก็ มันคงไม่มีใครติดตามหรอกนะ ก็อันนี้มาดูเคาน์เตอร์ดีกว่า เคาน์เตอร์อันนี้เป็นตัวใหม่ของผมนะ ตัวเก่าผมเอาไว้แบบเล่นแบบ ยังไงอะ ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยเอาไว้เล่นเหมือน เออ ก็คือเอาไว้เล่นนั่นแหละ ทั้งสองตัว อันนี้จะมาเล่น DeadMatch ให้ดูนะฮะ เล่น DeadMatch ให้ดู หรือจะเล่นประชันอาวุธด้วย เล่น DeadMatch ก่อนละกัน วันนี้เป็นวันพุธนะฮะ เขาจะคูณ เอ็กซ์ พี ทุกวันพุธ คือมันก็คูณทุกวันนะ แต่มันคูณเยอะกว่าวันนี้ แล้วก็นี่ ไอเทมใหม่นะ เขาเรียกว่าปืนใหม่ อาร์ แปด Revolver นะ เข้ามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ ก็สำหรับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะ ไม่ได้จะมาแบบเล่นแบบเก่งๆให้ดูอะไรเงี้ย ก็เล่นแบบตามยถากรรมอ่ะ เออ เล่นแบบฟุกก็คือฟุกอะ จริง บอกไม่ฟุกก็ไม่ฟุกดิ โอ้โห ได้เล่น เอ็ม โฟร์ ด้วยอะ โอ้โห ปืนพกไหม ไม่ไหวละ ผมต้องลองเล่นละ ยิงยังไงวะ เล่นไม่ถูกเว้ย โอ้โห เดี๋ยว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 นะ ผมยังไม่เคยเข้ามาเล่นปืนพกเลย <gasps> อัพพะบอกเลยว่าเล่นยาก เออ ถ้าคลิปกระตุกก็ขอโทษด้วยนะ เพื่อน frame rate drop มากครับ ที่ปรับไกลไมค์ด้วย อะไรวะน้า เขาบอกว่า เออ อ่า ที่อัปเดตใหม่นะครับ ผมก็จะบ่นไปด้วยนะฮะ อ้อ อัปเดตใหม่ก็จะมีการสเปรย์ระยะไกลเนี่ย จะแบบว่าได้ผล ยากอะ ก็ต้องเป็นแท็บ แท็บชูตฮะ ก็คืออย่างเงี้ย คือสเปรย์ระยะไกลจะยากขึ้นฮะ ก็ ก็ ก็บอกไว้เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ ว่ามันอัปเดตใหม่ เนี่ยเราก็เพิ่มไอ้ปืนพกเนี้ย ซึ่งมันก็น่าจะเกรียน นี่ไง คือมันก็ไม่ได้ยิงยากอะไรหรอก เพื่อน มันถ้าชินแล้วก็ยิงไม่ยากอะครับ อืม เล่นกันเต็มเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม เดอะ ไม่ให้เวลากูเตรียมใจก่อนเลย เดี๋ยวนะ ผมว่า ผมว่า What the f อืม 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 แรนดอม โอ้โห อ่า ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจว่าแถบชูตหรือแบบสเปรย์คืออะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปอธิบายให้ดู ต้องทำคลิปหรอกที่จริงอะ นี่แน่ ไกก่อน motherfucker Oh my god โอ๊ย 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 สเปรย์ครับ สเปรย์ ผมว่ามันก็ยากจริงนั่นแหละ หรือว่ากูกากวะ ผมว่าน่าจะเป็นอันที่สองมากกว่า อันแรก โอ้โห โอ้โห อ้าว ตาย โอ้โห แม่งยิงพก คือมันเป็นพกที่แรงพอๆกับ Desert Eagle เลยนะฮะ คือถ้ากดคลิกซ้ายค้างไว้เนี่ย อืม อืม นี่ล่ะ สเปรย์ นี่ไงล่ะ โอ้โห โอ๊ย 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 อื้อหือ ปืนเนี่ยมันเดินยิงได้แน่ เฮ้ย เพื่อน โอ้โห สเปรย์อย่างมั่วครับ บอกเลยว่ากระตุก กระตุกมาก จริง คืออัดคลิปไปด้วยนะ แล้ว คือ เฮ้ย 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 ล่ะ ล่ะ เรื่องเกียร์นี่ขอให้บอก เอ้ย ขอบคุณครับเพื่อน ผมว่าผมคงไม่ได้มาอัด เอ็ม เอ็ม ให้ดูหรอก ผมว่านะ เพราะว่าถ้าอัด เอ็ม เอ็ม ผมคงเล่นไม่ขึ้น คืออันนี้ก็ต้องมานั่งเล่นให้มัน เอ้ย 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 อีแน่ อีแน่ อืม ไงล่ะ อย่ามา อย่ามา ไม่ดี ไม่ดี ใครเกิดหลังกู <gasps> เพื่อน อาจจะบ่น เอ้ย เดี๋ยว หลบพอดี ก็อันเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่มึงคูณให้กูแล้วใช่ไหม บอกกูทีสิ ว่านี่มึงคูณให้กูแล้ว <gasps> Oh my god อ่า ก็ เดี๋ยวไป พอดีวันนี้มันสั้นหน่อย เพราะว่าเข้ามาก็เขาก็จะจบกันละ ก็เดี๋ยวให้ไปเจอกัน เดี๋ยวผมหมดต่อไป เดี๋ยวผมจะเล่นประชันอาวุธ เพราะว่าผมจะเปรียบเทียบว่า DeadMatch ประชันอาวุธ มันอะไรมันจะขึ้นเร็วกว่ากันนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเล่นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า ไม่ใช่ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ใครที่ชอบ ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เอาไว้ก็ได้นะฮะ แชร์ก็แล้วแต่ ไม่ต้องก็ได้ ก็ อะไรอีกอะ อ๋อ ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็ คอมเมนต์ติชมอะไรมาก็รับฟังหมดนะฮะ เพื่อปรับปรุงต่อไป แก้ไข นะ ก็ ช่วงนี้ก็เริ่มจะกลับมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ถึงก็ว่างหรอกครับ แต่ว่ามันก็ใกล้จะสอบปิดเทอมแล้ว ก็อาจจะทำ แล้วก็เว้นไปสักพักหนึ่งไปสอบนะ แล้วก็ ปิดเทอมว่าเดี๋ยวมาทำให้ดู ใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ ติดตามชมกันตลอดก็ โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็กระตุกมากแล้วนะฮะ ก็บายบายครับ